อ่านก่อน อ่ะ จัดต่อไปนะจ๊ะ โอเคนะ เอาใครขอเต้นด้วยนะจ๊ะ
มา
เฮ้เฮ้เฮ้
ปโมตเอปเนบามาเจสี เมฮิซอมีซอมี สาพีตามาเตเซ เตควาตามา เดโคลาปูเจเจ ว่าแต่เกนาเตเซ โอแพตาเลกเด เบตาเตมือนาซาโอมีเมีย เตเซยาโอเนซา มาซาเอโจ เอเน ฮาเกมือ โกวาเตมือเตเก เจอก็เจซาดีเน ลาเนบามาตเวสี โอมา ดีแลเดเตบายา มอเจอเอนา เตโคเจซาดี โอมามา เกนาเตบาอสี เกนาดอกวาดีเนโอเทสีอานาบานา ฮาเกลเด มา พวกพอเนแกล ปะเตนาเกดีแลเกเกเมลาจะมา เกควาเพวา โอคูโอพอกา เกควาตาพีตามา กว่าช่วยลอเกเปคี เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรรู้ไหมครับ มีใครรู้บ้างไหมครับ เมียขี้เมา ขอบคุณครับ ตรงนี้อาจจะถ่ายไม่สวยเดี๋ยวร้องเพลงเสร็จค่อยถ่ายนะครับ โอ้มา ดีแลเดเตบาจา มาเจอนา เจโคเจซาดี โอมามา เตนาเตบา สี เกนาดอกวาดี เนโอเทสีอานาบานา ฮาเกลเด มา พวกก็เนื้อแกล ก็แต่นาเก ดีแลเกเกเก เมลาจะมา เกกว่าเพราะว่าโอ้ผู้พอก็ กา เกกว่าตาพีตามา กว่าแค่ละเกเปิดที ขอบคุณครับ
ฮิฮิฮิ
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้จัดให้เพลงตามคำขอนะครับผมนะฮะ
โอ้
จ้า รูดแล้วนั่น
ขอบคุณครับผม
ดื่มน้ำก่อนนะ ใจเย็นๆ
นิดนึงครับ
<laughs> นะครับ นะครับเสียงแห้งแล้วน้องอนันต์นะครับผมข้างล่างเสียงจะมีอยู่ไหม โอ้ยมันต้องอย่างนั้นนะครับผม
เขาบอกว่า
อะไรจ๊ะ
หนาว
ฮะ
หนาว
หนาว
ใช่
หนาวกายหนาวได้
แต่ห้าม
แต่ห้ามหนาวใจ
อะไร
ถ้าหนาวใจเมื่อไหร่เรียกอนันต์กับเอไปรับใช้ได้รับรองอุ่นแน่นอน
ผมก็ได้ยินคำหนึ่งพี่เขาว่า
ว่า
เป็นผู้ชายต้องอดทนใช่ไหม
ครับ
ยังไงตอนนั้น
จะรู้ไหมเนี่ย ไม่
10 ล้อชนต้องไม่ตาย
อ๋อ อ่ะ เอาให้จบเอา
เป็นผู้ชายต้องอดทน10 ล้อชน10 ล้อชนก็ต้องเข้าโรงพยาบาลสิพี่ใช่ไหม
นี่คือมุก
ไม่ใช่
อ๋อเอาจริง
ความจริงไง
อ๋อความจริงอ่ะคือถ้าเป็นผู้ชายต้องอดทน10 ล้อชนต้องไม่ตายอันนี้คือมุกแต่ถ้าเป็นผู้ชายต้องอดทน10 ล้อชนก็เข้าโรงพยาบาลอันนี้คือเรื่องจริง
อันนี้จริง
แล้วแต่น้อง นะแต่ว่านี่พี่อนันต์ครับวันนี้มาเนี่ยมาอมก๋อยเนี่ยผมจะบอกว่าคนที่จะมาถึงอมก๋อยได้เนี่ยนะ
ต้องนั่งรถมาครับ
คือรู้
อะไร ไม่ ก็ใช่
รู้ว่าต้องนั่งรถมาแต่ว่าคนที่จะมาถึงอมก๋อยได้เนี่ยต้องเป็นคนที่สุภาพ
สุภาพนะ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้พี่ก็ว่าตัวสุภาพแล้วใช่ไหม
แน่นอนเพราะว่านั่งรถมานะเดี๋ยวโค้ง เดี๋ยวโค้ง คือมาเนี่ยเมาโค้งแล้ว อนันต์เมาโค้งไหม
ไม่เมาเพราะกินยากันไว้แล้ว
อ๋อครับผมอ่ะร้องเพลงนะ ไป เปิดเพลงครับพี่ครับ โอ้ยนะครับก็
อันนี้แหละเป็นการ
แก้หนาวแก้หนาว
เป็นสิ่งเขาเรียกว่าเราไม่เตรียมกันก็เป็นแบบนี้แหละครับ
ครับผม
มันก็เลยแบบ
<laughs> นะครับก็เป็นเขาเรียกนะความบันเทิงด้านหน้าเวทีนะครับผมมอบให้กับพี่น้องชาวอมก๋อยแล้วก็แฟนคลับแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมนะครับอ่ะร้องเพลงต่อ
ครับ
จ้ะ
เราไปต่อดีกว่านะครับ ขอเสียงสาวๆเมืองกรุงนาเลย ร้องได้ไหมฮะ ช่วยกันร้องนะร้องได้ไหม ที่เป็นปากกะยอ
เต็มที่ไป
รักน้องเมื่อกรุงได้ไหม สาวน้อยอยู่ในเมืองใหญ่ ศรีวิไลเห็นใจพี่บ้าง พี่นี้เป็นคนขยัน อ้ายนี้เป็นคนขยันหากได้น้องมาจะแกงข้าวเบอะให้กิน พี่อยู่ป่าอยู่ดอย ไม่ใช่หนุ่มดอยงองอย รักพี่เถิดนานเนื้อกลอยมาอยู่บนดอยมาอยู่กับพี่ กับข้าวพี่ทำให้น้องกิน อาหารพี่ทำให้น้องกินอยากได้ยุพินมาร่วมชีวิตด้วยกัน รักจริงๆนะน้อง แหวจองไม่เคยหลอกใคร รักใครก็รักด้วยใจ ยุพินไม่เคยสนใจเอาว่าพี่ละเป็นปากกะยอ เสิร์นี่ออโลตีเติบรอ3 ปี 3 วันไออาบน้ำครั้งเดียว ดูโคปากะยอทำไม เดี๋ยวนี้มันทันสมัย จะทำอะไรก็ได้โอ้แม่สาวไทยละไอหนึ่งบ่ลงโอ้แม่โฉมยงที่หลงรักเธอ เฮ้เฮ้เฮ้มา
วันนี้ขอบคุณนะครับผมขอบคุณพี่โยนะครับผมนะผู้จัดใจดีนะครับผมให้พวกเรามาได้รับใช้พี่น้องกันนะครับ
ปากกะยอ รักน้องเมื่อกรุงได้ไหม สาวน้อยอยู่ในเมืองใหญ่ ศรีวิไลเห็นใจพี่บ้าง พี่นี้เป็นคนขยัน ไอ้นี้ละเป็นคนขยันหากได้น้องมาจะแกงข้าวเบอะให้กิน พี่อยู่ป่าอยู่ดอย ไม่ใช่หนุ่มดอยเงา รักพี่เกิดนานเนื้อกลอยมาอยู่บนดอยมาอยู่กับพี่ กับข้าวพี่ทำให้น้องกิน อาหารพี่ทำให้น้องกินอยากได้ยกเพลงมาร่วมชีวิตด้วยกันของเรา รักจริงๆนะน้อง แหวกจองไม่เคยหลอกใคร รักใครก็รักด้วยใจ ยุพินไม่เคยสนใจเอาว่าพี่ละเป็นปากกระยอ แสงนีออนลู ที่แบบรอ3 ปี 3 วันอายอาบน้ำครั้งเดียว ดูถูกปากกะยอทำไม เดี๋ยวนี้มันทันสมัย จะทำอะไรก็ได้โอ้แม่สาวไทยละไอลืมบ่ลงโอ้แม่โฉมยงพี่หลงรักเธอ เฮ้ เฮ้มา
ความสนุกหน้าเวทีจากน้องอนันต์ไมค์ทองคำนะครับผม
ขอบคุณครับ
นี่
ขอบคุณผม
เสียงปรบมือดังๆนะครับผมประสานรอยยิ้มหวานๆนะครับ
ครับผม ใช่จ้าสนุกกันต่อเลยครับช่วงนี้ครับ
จ้ะ
เราด้วยกันครับเพลงนี้ จ้ะใช่แล้วจ้ะ
กุหลาบแดง กำลัง กำลังบานที่อายส่ง มอบให้แม่ชมยง ดำรงความ รักไว้อย่าไล่ล่างบัดหาเช่า พี่ขอฝากให้เจ้า ฝากให้ใครวะ พี่ขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อบัดย้ำไกล เอามาเอามา
เมื่ออะไร นางหวน ส่งคืน อย่ารอสาย
อ่ะลำสวยๆลำสวยๆนะลำสวยๆ
ลำยังไงครับ
14 กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม สีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นแรงใจยามคุณเหงา
ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆเมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย
ยาวไปยาวไป ปลายวันที่14 กุมภาพันธ์นางจันน้องยือใช้ผู้ถือดอกไม้ละมาให้เสียงขึ้นบางครั้งแล้วเฮานั่งคุยกันเคยเอาหัวดุนตักไปพักพิงอิงรักนางจำได้หรือว่าลืมแล้วบ่ขาที่เลิกขึ้นพอละวันนั้นแต่ใคร
หัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงวันรักวันเลนไทยดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายที่เป็นกระต่ายไม่จันก็ยอม
ซ้อมบันไดสิล้นบันไดสิพ้นละจองจำบนฟ้ากระต่ายละยังปรารถนา กระต่ายละยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดิน
ไปสิบชีวิตของคอยต่อไป
ฮิฮิ
แม้มันจะไม่ให้สิ้นความหวัง
ดูเอวหน่อยดูเอว
กุหลาบ ขอเจ้าจงมา วันไหนเขาช่างเจ้าจงคืนมา ขึ้นมาบ้านเฮือนสันบ้านเก่าเขาเหม็นหน้าเจ้าขึ้นเจ้าอย่ารอให้คิดฮอดคนส่งเดินนางให้คิดฮอดคนส่งเดินนางขันจะมาคนใจส่งขึ้นเดินน้อง ให้ส่งคืนเดินนาง
อนันต์ มองตาพี่หมายความว่าไงวะ ขนลุก เอาเสียงอยู่ไหนเสียง
ขอบคุณ
นะครับผมกุหลาบแดงครับผมมอบให้ทุกท่านนะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่โย
ครับผมพอแล้วครับ
โอ้ยรอบเดียวพอพี่เอา ใจเย็นนะครับวันนี้ขอบคุณพี่โยนะครับผมนะฮะที่ ให้โอกาสพวกเรานะครับผมได้มารับใช้พี่น้อง ชาวอำเภออมก๋อยนะครับผมขอบคุณทีมงานทุกท่าน
ใช่ครับ
นะครับอ่ะอนันต์ขอบคุณแม่ๆหน่อยเดี๋ยวจะส่งท้ายกันแล้ว
วันนี้ก็ขอบคุณแม่ๆนะครับขอบคุณแม่ทุกคนที่มาให้กำลังใจครับขอบคุณแม่ทางไลฟ์สดนะครับขอบคุณพี่น้องชาวอมก๋อยทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจพวกเรานะครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาจริงเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเลยนะครับ
ครับผม
ครับได้ยินชื่อนะครับอบอุ่นตอนแรกหนาวครับ
ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้อุ่น
อุ้ยพระคุณ
ตอนนี้เนี่ย
ปากหวานจริงๆเชียว โอ้
อุ่นใจครับอุ่นใจ
อุ่นใจเพราะว่ามีแม่ๆนะครับผมคอยอุ้มชูน้องอนันต์
มือจะเย็นแต่ว่าใจอุ่นครับ
นี่ อ่ะเดี๋ยวส่งท้ายกันด้วยเพลงนี้แล้วกันสนุกสนุกอีกสักชุดหนึ่งแล้วกันนะครับผมกับเพลงนี้ เพลงอะไรวะ <laughs> เพลงชมทุ่งอ่ะ
เฮ้ อาฮา
เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาและเมื่อเวลาเย็นๆเป่าขลุ่ยและพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นไปตามคันนา
แสนสุขใจนั่งบนลางควายควายก็แล่นเล่นยา นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพรำ เฮ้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 
นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำ ลมทุ่งพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ในลำประโด
น้องพระยางยังเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโต
จ้า
นักบนนักไรนั่นก็หอยโขงปลาลำประโด
สาวๆเท่านั้นเลย
สาวยังคงลอยคอ
หน้าเวทีสาวๆเท่านั้นเลย เขียวเหลืองเรืองรองและข้าวรวงสีทองมองสวยชูช่อ นั่นคันไทยแล้วเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงขอไผ่สีซ้อฟังเป็นเพลงตลก
มันไม้ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันและทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตาลุงบนหลังควายในยามเย็น
เฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาและเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยและพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา
เขียวเหลืองเรื่องรองข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ
นั่นคันไทยแล้วเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงก่อไฟสีซอฟังเป็นเพลงตลก
ขอบคุณครับ มันไม้ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันละทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนะแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา ขอบครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครั บผมครับผมครับ
ขอบคุณ น้ำใจขอบคุณมาลัยขอบคุณแม่ๆทุกท่านขอบคุณพี่โอนะครับผมผู้จัดแล้วก็ทีมงานทุกท่านเลยนะครับผมที่ให้โอกาสพวกเรา เอแล้วก็น้องอนันต์นะครับจากยี่ห้อเรคคอร์ดมารับใช้พี่น้องทุกท่านละกันนะครับผมอ่ะช่วง
แล้วฟังเพลงเงาจนเงานี่แล้วเนี่ย
อะไรนะครับ
แม่เขาอยาก
เหงาจนเงาหนีใช่ไหม
ใช่
อีกรอบนะ อีกรอบนะ อ่ะ พี่อัพครับ เหงาจนเงาหนี เก็บไปร้องสดที่รออะไร เอาสิเอาสิเอาสิแม่ขอจัดให้
ผมร้องไม่ได้
ร้อง อ่ะให้น้องนันร้องเพลงนี้มอบเป็นของขวัญพิเศษกับทุกท่านแล้วกันนะครับผม ตบมือ
ขอบคุณครับ เอาท่อนฮุกแล้วกันนะครับเนาะท่อนฮุกนะครับ มันเหงา จนเหงา อย่างนี้ ไม่มี แสงไฟส่องให้จ้องมองเงา มันเหงา จนเงา มันหายไร้คนข้างกายอยู่ได้ก็เพียงลำพัง คำว่ารอไม่มีตัว ก็รอเหมือนเดิม มีเงามาเพิ่มพร้อมทุกเติมเสริมด้วยความเศร้า พื้นดินสูงต่ำ มันช้ำด้วยน้ำตาเรา วอนเดือนฝากดาวส่องสกาวขอ เงาฉันคืนขอบคุณครับ
ขอบคุณนะให้กับน้องอนันต์ครับผมครับขอบคุณ
ฝากด้วยนะครับฝากเพลงเหงาจนเงาหนีฝากติดตามที่ YouTube ด้วยนะครับผม
ครับขอบคุณนะฮะวันนี้ขอบคุณ
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ทุกท่านที่ให้กำลังใจอยู่ด้านหน้าเวทีนะครับผมนะครับก็
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้นะครับผมเดี๋ยวใครที่อยากถ่ายรูปกับน้องอนันต์นะครับผมเดี๋ยวเตรียมตั้งแถวนะครับผมเดี๋ยวน้องอนันต์จะถ่ายรูปได้กับทุกคนนะครับผมนะครับแต่ว่า อะไรนะครับ แถวหลังเวทีไหมล่ะเราอ่ะ
ตั้งแถวแล้วครับนอกเวที
ของชอบเลยเนี่ย อ่ะโอเคอันนั้นขอบคุณแม่ๆก่อนนะครับก่อนจะลากันไปตรงนี้นะครับผม
ครับผมวันนี้ขอบคุณแม่ทุกคนครับที่มาให้กำลังใจขอบคุณน้ำใจจากแม่ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าแม่คนไหนส่งมาแต่ถ้าดูไลฟ์สดผมว่าขอบคุณมากครับรักทุกคนครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ และนี่คือนันอนันต์ส่งต่อให้กับวงลีลาวดี
ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่เอไมค์ทองคำและน้องอนันต์ไมค์ทองคำด้วยนะครับ สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะฮะค่ำคืนนี้นะครับ ยังไม่จบนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับสนุกสนานอีกสักครู่นึงครับ กับวงลีลาวดีแบรนด์นะครับพรุ่งนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ